สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผม
ก็เนื่องในโอกาสพิเศษนะครับ ก็นานๆทีรายการหลายๆหลายๆรายการ
อืม
จริงๆฮะ จะ
อ่า
เยอะขนาดนั้น
หาทำไม ก็มีอยู่สองรายการ
<laughs>
<laughs> ก็สองรายการเป็นเทปนี้เป็นเทปพิเศษนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเราก็ได้เชิญทั้งคุณบิลลี่
ครับ
นะคุณชื่ออะไรนะ
หมีภูครับตายแล้วตัวประกอบ
<laughs> ก็มีผู้ ผมเอสแล้วก็คุณแอ้ก็จะมาสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับเนื่องในคลิปพิเศษสวัสดีปีใหม่นี้เราก็มีเรื่องราวพิเศษพิเศษ
ครับผม
นั่นก็คือ
นะครับ คืออะไรนะคุณคุณคุณบิลลี่
อ่า วันนี้ เราจะมาสรุปความประทับใจ
อ่า
ครับ
ในช่วงปีที่ผ่านมา
สองพันยี่สิบนะ
ครับผม
อืม
ความประทับใจกับภาพยนตร์ ของพวกเรา
ครับ
อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว
ใช่
ครับ
อ่าเป็นความประทับใจในรอบปีที่
โอ้
หนังฉายทั้งปีเนี่ย แต่ละท่านแต่ละท่านชอบเรื่อง
ประทับใจเรื่องไหนที่สุด
อา
อะไรกันบ้างเพราะว่าอย่างอย่างคุณคุณอะไรนะ
อืม เอาอีกแล้วหมีภูครับหมีภู
หมีภูคุณหมีภูนี่ก็ชอบหลายเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมีภูก็จะคัดว่าเอาเริ่มที่คุณหมีภูก่อนเลยไหม
อ๋อ ไม่พี่
อ้าวได้สิครับ
อ่ะได้ได้
ไม่ไม่ไม่ผมมีไอเดีย
อ้าวเอาอะไร อ่าว่า
รู้ไหมผมว่านะให้คนที่อายุเยอะที่สุดอะว่าได้บ่นได้อธิบายก่อนได้พูดความรู้สึกก่อน
เนี่ย ที่บ้านอ่ะ คนฟังที่บ้านเขาก็ไม่รู้ว่ากูอายุเท่าไหร่
อ๋อ
เองเองก็ทำให้คนเขารู้สึกว่า
ไม่หมีพูห์มันอายุ สิบแปด
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
จากฟังฟังจากเนื้อเสียงเนื้อเสียง
เลียง เลียงเลียงเลียง
เออ
เรียงอ่าเรียงจากเรียงจากเรียง
ผู้ผู้อาวุโส
อ่าผมก่อน
ให้ผู้อาวุโส
เออ
ก็
คนแก่ก่อนก็ได้
<laughs> เอาเฮ้ยไม่ได้พี่ผมไม่ว่าพี่แก่เลย
แก
โอ้ยพี่ก็เกินไป
เอาเอาเอาหนังที่ผมประทับใจ
ครับผม
ในรอบเอ่อปีนี้
ครับ
นะครับปีสองพันยี่สิบ
ครับ
ครับ
ได้
นะครับ ผมที่ดูมาทั้งปีเนี่ยนะก็ตกหล่นไปบ้างต้องยอมรับงี้
อ่า
เรื่องด้วยอาจจะเป็นสถานการณ์โควิดอะไรก็แล้วแต่
อ่าต้องบอกว่าหนังเข้าน้อยกว่าปกตินะ
อืม
ครับ
ใช่
แต่ที่ผมชอบเนี่ยผมพูดได้เลย
ครับ
เอาเรื่องนี้เลยสำหรับผมสุขสุข
อืม
สุขที่เขาสุขที่ใจ
อืม
เรื่องอะไร
อ้าว
<laughs> เรื่องอะไรอะเนี่ย
เรื่องอะไร
จะนานๆทีเราจะมีได้ได้ดูจริงๆแล้วจำนวนหนังฮ่องกงบ้านเราเนี่ยมันก็น้อยอยู่แล้ว
อ๋อเป็นหนังฮ่องกงเหรอครับเนี่ย
ครับ
ใช่แล้วหนังฮ่องกงที่พูดถึงเอ่อเขาเรียกว่าเพศทางเลือก
อ่า
อา
แล้วก็เป็นคนสูงอายุซึ่งตอนหลังเนี่ยมันก็จะขมวดปมเรียกว่าเราสปอยไปเลยแล้วกันเอ่อเพราะว่าคนดูอาจจะน้อย
อ๋อ ไม่
<laughs> เพราะตัวเลข
ไม่เผื่อคนเขาอยากไปดูไง
ไม่ มันหนังมันมา
อะ ไม่ไม่สิ่งที่มันสะท้อนก็คือการอยู่ร่วมกันของสังคมเอ่อเพศทางเลือก
อา
ครับ
ในอายุที่มากขึ้นเขาจะอยู่ยังไงในบั้นปลายชีวิตเนี่ย
อื
หนังมันมีประเด็นให้
อืม
ม
พูดถึงให้ถกถึงแล้วก็เป็นประเด็นที่ผมว่ามันมันดู fresh แล้วก็ใหม่กับสังคมในยุคปัจจุบันดี
อ่าครับ
เราเรามองเพศทางเลือกในสถานะที่เขาเป็นใน ในหนังทั่วไปเนี่ยในบริบทว่าเอ้ยการต่อสู้เพื่อเอ่อสู้เพื่อเพศทางเลือกหรืออะไรต่างๆของเขาก็มีแต่ว่าเขาเป็นคนแก่แล้วเขาจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงเมื่อครอบอย่างครอบครัวคนจีนเนี่ยแน่นอนล่ะเขาก็เป็นประเภทว่าเฮ้ยเอ็งเนี่ยเป็นลูกผู้ชายหรืออาจาอาเจกเนี่ยมึงเป็นลูกผู้ชายมึงต้องสืบทอดทายาทสืบ
ครับ
อ
ตระกูล
อ
แต่หนั
ื
า
งเรื่องนี้มันทำให้รู้ว่า
ม
ทุกคนมีลูกมีหลาน แต่มันซ่อนความภายในไว้ไม่ได้ คือการชอบเพศเดียวกัน
ครับ
อืมครับ
อ๋อ
แล้วจะอยู่ยังไงเมื่อ
อืม
เมื่อโหสังคมเขาไม่ยอมรับและในอนาคตของเพศทางเลือกเนี่ยสมมติพ่อแม่เนี่ยฮ่องกงก็รู้มันแออัดจะต้องส่งไปบ้านพักคนชราและบ้านพักคนชราเราจะได้เจอสังคมแบบนี้ไหมเขาก็มีการ ต่อสู้เพื่อเรียกร้องชุมชนของเขาเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อครับ
นั่นก็คือนั่นก็คือบริบทของหนังซึ่งผมรู้สึกว่าประเด็นต่างๆเหล่านี้มันเป็นประเด็นใหม่ที่ทำให้สังคมได้ฉุกคิดแล้วก็ได้เอาไปต่อยอดแล้วก็ไปคิดต่อว่าเออมันมีแบบนี้อยู่จริงๆนะครับก็เป็นก็เลยก็เลยเป็นที่มาที่ที่ผมชอบหนังเรื่องซุกซุกสุขที่เขาสุขที่ใจ
ครับ อืม รายได้รายได้
โอ้โฮ
ฮะ
รายได้ประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้ฉายบ้านเรา
เฮ้ยโอ้โฮ
เออ เออเท่าที่จำได้น่าจะสักสามแสน สองแสนสามแสนเนี่ยนะ
แต่ แต่เท่าที่ฟังมานี่น่าสนใจนะประเด็น
อ่า
อ่า
นี้
ใช่
อ่า
เออ
อ
ก็
ถือว่าร่วมสมัยนะเพราะ
า
ก็
บ้านเราก็กำลังเข้าสู่สังค่มสูงวัยด้วย
ใช ชื่อเราเรามีอิสระในการใช้ชีวิตอิสระในการพูดอิสระในการเลือกและหนังเรื่องนี้น่าจะตอบเรื่องของไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ
เหมือน
อ่า
อ่าถ้าใครยังไม่ดูก็ไปหาเถื่อนอย่าไปหา
อ๋อ
ถูกลิขสิทธิ์ ถูกลิขสิทธิ์
โจ
มีไหมถูกลิขสิทธิ์
ไม่รู้
อ้าว
ไอ้เถื่อนก็อาจจะไม่มีเพราะว่ามันเอ่อก็เรียกว่าหนังไม่ได้ตังค์เขาก็ไม่ทำ
อ่าอ่า
Indie สุด
อ่าแต่แต่ก็เป็นหนังเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกประทับใจ
ๆ
ครับผม
ในรอบปีที่ผ่านมานะครับอ่ะ
อ่า
ครับผม
เอาคุณบิลลี่เลยอ่ะ
อ้าว
อ่ะ มาถึงผมเลย
เออคุณบิลลี่ไปเลย
อ๋อ
ปีนี้ก็ดูหนังโรงค่อนข้างน้อย
ถ้าคุณน้อยเนี่ย
<laughs> ไป
ถ้า
คุณคุณรีวิวทุกอาทิตย์เลย
เออ
อืม
มาอ่ะเริ่มมารีวิวหลังๆไง
นั่นดิครับ
อ่าโอเคโอเค
แต่ว่าช่วง
ช่วงเปิดโควิดมาใหม่อาจจะไม่ค่อยได้ดู
ก็เออ ไม่ค่อยได้ดูแต่ว่า
ครับผม
มีเรื่องนึงที่ผมไปดูมาแล้วรู้สึกว่า มันอิ่มเอมแล้วว่าประทับใจมาก
อ่า
อืม
นั่นก็คือภาพยนตร์ไทยเรื่องรักหนูไหม
อ่
โอ
อ
อ่่าเป็
า
า
นทีมงานไทยบ้าน
อ่าอ่า
อ่า
ครับผม
ซึ่งส่วนตัวผมอ่ะไม่เคยดูไทยบ้านเลยนะ
อ่าก็คือดูเรื่องนี้เรื่องแรกของปี
อืม
ใช่ ดูเรื่องนี้เรื่องแรก
นี้อ่า
เพราะว่าด้วยความที่พล็อตมัน ไอ้พล็อตมันน่าสนใจ
แล้ว
พอด
เกี่ยว
ที่เป็นคนรักเด็ก
พอดคืออะไรพอดคืออะไร
พล็อต พล็อต
อ๋อ
อ๋อ
มันคือเรื่องของคนสาม เพื่อน เพื่อนกันสามคนที่อยู่บ้านเดียวกัน
อื
ครับ
ม
แล้วไปพลาดไปทำผู้หญิงคนหนึ่งท้อง
อ่า
อา
อืม
แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็เกิดลูกขึ้นมา แล้วก็
อ่า
ทีซ้ำเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ไม่หนังหนัง
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ใช่ หนังพูดถึง threesome
นี่ Threesome
เหรอ
ครับ
เลยเหรอ?
ใช่ คือหนังไทยมี
โอ้
ไม่ค่อยพูดเรื่อง
น้อยมากที่จะกล้า
โอ
นี้
พูดเรื่องนี้
อ่าอ่า
ซึ่ง ซึ่งมัน
โอ้
้
มันเป็นสิ่งที่หนังกล้า
ไม่ได้ดูเออเดี๋ยว
อ่า
หนังกล้าพูดแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาดูอืม
แล้ว
แต่
แล้วก็
หนัง
พอ พอผู้หญิงเนี่ยมีลูกขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อืม
ก็ต้องมา มา
หาว่าใครเป็นพ่อ
หาว่าใครเป็นพ่อ
อ๋อ
อ่า
โอ้มันทะยานไปขนาดนั้น
ใช่ มันทะยานขนาดนั้น
ครับ
มันมันกล้าพูดถึงเรื่องเพศ
อืม อืม
เรื่องมิตรภาพโดยตรงๆ โดย โดยที่แบบเป็น
อืม
มันเป็น เป็นธรรมชาติมากอะครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็แต่หนังก็สามารถสร้างโมเมนต์ซึ้ง
อ่า
ประทับใจ
กินใจ
ประทับใจแบบ
อืม
น้ำตาคลอได้
โอ
โอ้โฮ
อืม้
นี่พี่ร้องไห้ปะเนี่ย
เฮ้ย ผมน้ำตารื้นเลย
โอ
โอ้เพราะว่าซึ้
ตอนดู
้
ง
เพราะว่าฝุ่น
เอา
ถุย
ไอ้คำว่า ไอ้ ไอ้คำว่าน้ำตารื้นเนี่ยไม่ได้ยินมานานแล้ว
อ่า
คือ คือ คือถ้าไม่โบราณจริงเนี่ยเขาไม่พูดกันนะน้ำ
โอ้ย
ใช่
น้ำตารื้นเลยอะ
ผมบอกเลยไม่รู้เรื่อง
ใช่แต่
เออ
แต่นี่แต่นี่ถือว่า
สารภาพเลย
อา
อันนี้ถือว่าเป็นโม โมเมนต์ที่ผมดูหนังเรื่องแรกของกลุ่มนี้
ๆ ประทับใจนะ
อ่า
แล้วประทับใจมาก
อ่าเขาแสดงว่าอยากจะกลับไปดู
อืม
ไทบ้านเดิมๆไหม
อ่าใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ก็ผมรู้สึกว่าเขามีเซนส์ในการทำหนังที่ดูดีนะ
ดี
อ่าแล้วก็
อืม
กลม
สดใหม่
ใช่ สดใหม่ ไม่ ไม่รู้สึกว่าหนังมันแบบกระโดด
อื
ครับผม
อะไรเลย มัน มันดูราบเรียบแบบ
ม
smooth แล้วแบบ
ดีอ่ะพูดว่าผมดี
พอหนัง แล้วมัน หนังมันกล้าตั้งคำถามด้วยว่า
อ่าอ่า
อืม
สังคมอะกับการมีสะ สามคนแล้วมีผู้หญิงคนเดียว
อ่าแล้วถามอันนี้ถามส่วนตัวนิดนึง
อืม
ครับผม
ดูดูดูจบแล้วตามไอจีน้องนางเอกเลยครับ
อา
อ่าอ่ะ
ก็ไปส่องดูบ้าง
นี่คนจริง
ตั้งแต่นั่นนะ
เนาะ
ตั้งแต่ตอนจัดรายการ
ตั้งแต่
เอส แอร์ ไอ้นี่ก็พูด เอ่อ box office ก็ไปต่อ แล้วผมติดตามไอจี
ตามไอจี
ไม่
น้องเขานะ
เออ
ก็ก็ชี้ชี้เขาเรียกว่าเปิดวาร์ปไว้
อ๋อ
ชี้ช่อง <chuckles>
ให้ไง
อ่
อ๋อ
แต่
ตาม
า
แต่
ได้ตามได้
น่าจะเป็นหนังไทยและน่าจะเป็นหนังที่ประทับใจที่สุดในปี
อ่
อืม
นี้ ซึ่ง
า
อยากให้ทุกคนไปดูกัน
อ่าผมผมก็ได้ยินเสียงปากต่อปากมานะ
ครับ
ใช่แต่
เรื่องนี้นะ
หนัง
ผม
เรื่องนี้นะ
อาจจะแบบ
ก็ได้ยิน
รายได้น้อยไปนิด
ใช่ใช่
อา อะแล้วน้องหมีพูห์เป็นไงครับ?
อืม เอ้าไม่ใช่
เองก่อนเลย
กลายเป็นผมก่อนเฉย
จะเอา คนที่สามไม่ใช่ก่อน
แย่ เฮ้ยตอนแรกพี่จำผมไม่ได้พี่ยังเรียกตอนนี้ตอนนี้เรียกน้องหมีภูรัวๆเลย
จำได้น้องหมีพูห์ อ่าน้องหมีพูห์ไปเลย
โอเคเลยท่านพี่
น้องหมีพูห์รอบปีนี้น้องหมีพูห์ชอบเรื่องอะไรครับ?
โอ้ยดูจากหน้าแล้วก็น่าจะมองก็ยิ้มกันแล้วตอนนี้รู้เลยก็
เรื่องอะไรครับ?
ชอบดาบพิฆาตอสูรครับง่ายๆเลย
อ่า
อ๋อ ทำไมอะ?
โอ้อ่านมาอ่านการ์ตูนนี่อ่านมาตั้งแต่ตอนก่อนอาจารย์เขาดังนะแล้วก็มาดูแอนิเมชันต่อ
อ๋อ
ครับ
อาจารย์คงเนี่ยเหรอ?
แอนิเมชันก็ ตายแล้วครับอาจารย์คงอาจารย์คงนี่คือใครอะเนี่ย
<laughs> เอา เอาต่อต่อต่ออาจารย์อะไร
เดี๋ยวก่อนโอ้โอ้โอ้
หมายถึงอาจารย์อะไร เดี๋ยวผู้ชมผู้ฟังเขาไม่ได้ติดตามไง
โอ้
อาจารย์อะไร? เออ
อาจารย์โกทเกะโคฮารุโกทเกะโอ้ยใหญ่เนี่ยมาละ
อ๋อพูดใหม่พูดใหม่อะ
อ่าพูดพูดเลย
อาจารย์โกทเกะครับผมอาจารย์ที่
อืม
ครับ
เขียนยายบะเนี่ยแหละผมก็ตามเขา
อ่า
อืมอ๋อติดตามมานานแล้ว
มาตั้งแต่ รู้จักก็ตอนแรกมาก็ตอนนั้นไม่มีการ์ตูนอ่านพอดีมั้งแล้วก็ตอนแรกมันมาก็ตอนนั้นก็ใครก็แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็
อืม อื ม อืม
fresh อยู่นะ
อ่า
อืม
อ่าสำหรับคนที่อ่านการ์ตูนนะ
ครับ
ใช่
ซึ่งยุคนี้อ่านการ์ตูนกันน้อยแล้วมั้งผมว่า
อืม
รู้สึกการ์ตูนหายากแพงใช่ไหม
แพงแพงมันแพง
แล้วเหตุใดเนี่ยถึงชอบ เพราะว่ามันมีซีรีส์ด้วยนะ มัน มันมันมีมังงะมีอะไรด้วยอา
ใช่อ่าแล้วมัน continue มาจากซีรีส์อ่ะซึ่งตัวซีรีส์เนี่ยผมบอกเลยว่าอยู่ใน Netflix ใช่ไหมเพราะตอนผมไม่ได้ดู
อา
ใช่
เถื่อนนะคือผมรอลง Netflix อยู่แล้ว
อืมๆ อืม
ผมดู Netflix มาผมบอกเลยว่าผมดูไม่ไม่ต่ำกว่าสิบรอบ กล้าพูดเลย
เฮ้ย เพราะว่าสนุก
เปล่า ชอบซีน ชอบดูอนิ ชอบ ชอบเพลงมันชอบองค์
ไอ้บิลลี่ น้องเขากำลังเขา
อ๋อ
ก็
เฮ้ย
ถ่ายทอดความ
ผม
จบแล้ว
รู้สึก
ผม
มึงก็
ขอโทษ
สงสัยไง
มันจะแบบ
ผมสงสัยไง
มันจะไปแบบ
อ่ะคือ
เออ
ชอบซีน ชอบอารมณ์ แล้วก็ชอบสกอร์ของเพลง คือชอบ
อ่า
ชอบ ชอบองค์หลาย ๆ อย่างของมันซึ่ง
อ่าครับ
อืม
ตัวของ
ครับ
ซึ่งทีมงานแอนิเมชันอ่ะ ไม่ใช่คนเขียนการ์ตูนอยู่แล้วนะ แต่เขาถ่ายทอดอ่ะ
ครับ
จากตัวที่หนังสือการ์ตูนอ่ะ ถ่ายทอดมันเป็นอารมณ์ของแอนิเมชันได้ดีมากเลย
อ๋อ
อืม
อ่าคือ
ปราณีต ปราณีต
และ
ปานีบเลย
อืม
คือ
และและแล้วถ้าเทียบมังงะกับแอนิเมชันเนี่ยอันไหนชอบอันไหนมากกว่ากัน
ผมชอบแอนิเมชันมากกว่าโอ้ยแอนิเมชันนี่แค่ตัวซีรีส์นะ
อ๋อโอเคครับ
ผมก็พูดเลยว่าเขาน้ำตาคลอกับรักหนูไหมใช่ไหม ผมก็น้ำตาคลอกับการ์ตูนเรื่องนี้มาแล้ว
อ
อ่า
อ่
อืม
ครับผม
าคือ
า
นี่ก็ทำให้แบบเขาฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ
ใช่ใช่
ก็แต่ผม
ใช่
อ่า Demon Slayer
ก็เชื่อนะว่าคนน่ะ อย่างที่ผมบอกคนน่ะ รู้จักกับแอนิเมชันมากกว่าจะมาดูอ่านหนังสือการ์ตูนตอนแรก
อ่าใช่
อืม
ผมมั่นใจ
ใช่
เพราะว่าเข้าถึงได้ง่ายกว่าด้วย
มากอันนี้ เพราะว่ามันดังใน Facebook มากๆ
อืม
ตอนนั้น
ก็ เรื่องเนี้ยผมรีวิวกับน้องภูไป
ครับผม
อ่า
ซึ่งผมอะดูแอนิเมชันไม่จบ
ครับ
ไม่เคยอ่านมังงะ
อ่า
ไป
อืม
อืม
ดูเลยตอน
ไม่ทำอะไรอยู่
ตอนนี้เลย
โอ้
ไปดู ไปดูเวอร์ชัน
<laughs>
movie เลย
เอ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ย
เพราะกระแสมันดี
อ
ชอบ ชอบ
ก็ก็ยังสนุกกับหนัง
อืม
ใช่ก็ ก็ขนาดไม่ได้เป็นแฟนแบบ
ได้ อ่าอ่าเพิ่งเริ่ม
พันธุ์แท้ยังสนุกขนาด
อื
มาดูอ่า
นี้ แล้ว
ม
พอเป็นแฟนพันธุ์แท้
ก็ต้องยิ่งอิน
ก็ต้องให้
ใช่มันก็
เนาะความ
แหละครับ
ต้องให้
อืม
ผูกพันตัวละคร
แล้วก็นี่ขนาดอ่านรู้หมดแล้วว่า process ของตัว movie อ่ะมันจะเป็นยังไงรู้ว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์
ครับ
คือเพราะตัวอย่างเขาไม่ได้เซอร์ไพรส์มาครับ
ครับ อ่า
อืม
ถ้าถ้าเกิดดูตัวอย่างนะ
อ่าครับ
มันไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ไม่มีอะไร แต่เรารู้อยู่แล้ว
อืม
ผมบอกเลยว่าอยู่ข้างๆเนี่ยแอบมองหน้าแบบหน้าแฟนแล้ว
อืม
โหแฟนนี่หน้าว้าวเลยตอนที่อาคาสะออกมาแบบตกใจคิดว่าหนังจบแล้ว
เหรอ เหรอ
ครับ
มันยังไม่จบ
อ๋อ
ก็คือผมว่ามันก็มีองค์ของความเป็นหนังภาพยนตร์ที่ดีอ่ะ
ครับ
อืม
อ่ามีแบบคือตัวอย่างไม่ได้
อืม
spoil คนดู เราเข้าใจว่าจะจบที่รถไฟแต่
อ่า
อืม
ครับ
แบบมีการกระโดดอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าก็คือทำออกมาได้ดี แล้วซีนต่อสู้ครับ มันก็แบบไม่ผิดหวังเลย
ครับ
อืม
แล้วต้องยอมรับด้วยว่าออกมาได้ดี
ครับก็เป็น
เพลงก็
ก็เลยประทับใจ
ประทับใจกับ
ต้องบอกว่าเป็น
เป็น
องค์
เสียงของคนรุ่นใหม่นะ
แฟนด้วย เป็นแฟนเป็น
อ่าอ่า
เป็นเสียงของคนรุ่นใหม่
แฟน
เสียงของคนรุ่นใหม่
ถ้าเสียงของคนรุ่นเก่าเมื่อกี้ก็จะเป็นซุกๆ
<laughs>
มันมันแตกต่างกันอย่างชัดเจน
เออเหรอ
ครับผม
เหรอ โอ้ เออ คุณ คุณ คุณแอ้ครับ คุณพูดเหมือนผมแบบ ผมอยู่หลังเขามากเลย
อ๋อ
แต่ก็ดี แต่เรามีคำถามในเน็ตเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมีคำถามมาก ว่า เฮ้ย เสียงพากย์นี่ติดไหมตอนไปดูสำหรับแฟน
ก็ไม่ติดนะครับ พอดีจริงๆ
คุณไอซ์พาริสนะ
ไม่ติดทั้งหมด เพราะว่าผมอะ จริงๆก็ต้องพูดเลยว่า จริงผมรู้จักกับทีมพากย์ด้วย
อ่
อ๋อ
อ่าเป็นเพื่อนกันเลย
า
นึกว่าไม่ติดเพราะว่าผมดูซาวด์แทร็ก
อ๋อ เฮ้ย โอ้โห บอกเลยว่า The Movie เนี่ย ผมดูสี่รอบนะครับ
เห
อ่
เห็นเงี้ย
อ๋อ
รอ
หาเวลาไปดูมาสี่
า
อ๋อ
อ่า
รอบเลย ก็แบบเพราะว่า
แสดงว่าไม่ติด ไม่ติดเสียงพากย์เพราะว่าในชาวเน็ต
ไม่ได้ติดอะไรมาก
ชาวเน็ตเนี่ยเขาก็บ่นเรื่องเสียงพงเสียงพากย์อะไรไม่ติดนะ
เขากังวลกัน
มองว่าเปิดใจมากกว่าเพราะว่า
อ๋อ
อืม
ผมว่าส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่ามันคือเหมือนมีกระแสเป็นดราม่ามากกว่าว่าแบบทำไมให้ดารามาพากย์เฉยๆ
อืม
อ่าอาจจะ
แต่ถ้าเราเปิด
อ๋อ
กลัวกันไปก่อน
ใจรับอ่ะ มันก็โอเคครับ
ก็ลื่นๆนะ
ครับครับ
ไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่
แล้วลื่นๆไหม
ก็ลื่นเลยครับ
เพราะเพราะว่าหนังก็ยังเข้าอยู่ตอนนี้ยังเข้าอยู่
ครับ ผมว่าแบบผมว่า
ยังฉายอยู่
เผื่อ เผื่อบางคนเนี่ยที่เขาไปดูซาวด์แทร็กแล้วเขาจะติดไง
อ๋อแบบ
แล้วก็ยังไม่ยอมดูพากย์ไทย
อ่า
ลองดูได้ใช่ไหม
ดูได้ครับ ผมว่าเขาถ้าเราฟังอ่ะ
เออ
ผมรู้สึกว่าทุกคนก็ตั้งใจหมดอ่ะแม้แต่ไอพาริสเนี่ยครับเขาก็
ครับ
อืม
ตั้งใจนะ
อ่าอ่า
อืม
ผมว่าเสียงเอาผมมีดูเทียบด้วยนะ ระหว่างเสียงญี่ปุ่นกับไอพาริสมีใน YouTube เขาทำมาให้ดู
อ่า
เออ
เขาเสียงก็โทนเดียวกัน
เนื้อเสียงเขาเรียกว่าได้
เออได้ครับถ้าเกิดพูดกันจากใจเลย
ครับผม
เหมือนผมวกเข้าไปขายของให้เขา
ครับ ครับผม
แต่จริงๆไม่ได้ขายนะเขาไม่
เอา
ไม่ขาย
ได้ให้ตังค์เราอ่า
อ่า
อา
อ่ะงั้นก็ของ
จบไปกับ Demon Slayer ครับ
น้องหมี ภู
ครับ
Demon Slayer
ครับ
เนี่ยคุณแอละ
โอ๊ยผมคาดหวังเลย
เอาแล้ว นี่คือเปิดด้วยเปิดด้วยคุณเอสแล้วก็ปิดด้วยคุณแอนี่เอง
อ่าอ่า
ครับครับครับเขาคุณแอ้เนี่ยเขาเขาจัดรายการกับผมเนี่ยเขาชอบหลายอย่าง
อ๋อ อ่า
ชอบ ไอ จี มาก
ปีนี้มีหนัง Stallone ไหม?
ไม่มี
อาโนก็ไม่มีนะ
ไอ้
ไม่มีอาโนด้วย
เจมส์คอมเมรอนก็ไม่มา
อ้าว
เออ
อ้าวคุณแอ้ครับปีนี้คุณชอบภาพยนตร์เรื่องอะไรที่สุดในปีสองพันยี่สิบครับ
เขินเลยอ่ะ
อ้าว
ว่าโอ้โหโปรยให้อย่างดี
อ่าหนังก็ชอบที่สุดของปีนี้ก็คือ
โดนขยี้เยอะ
The Invisible Man นะ
อ๋
โอ้
มนุษย์ล่องหน
อ้อ
โอ
อ
ไม่เห็นมีระเบิดเลย
้
ไม่มีไม่มีนะแต่ชอบ
แต่ชอบ อา
มันออกแนวแปดสิบเนี่ย
ชอบ
อา
อ่าใช่ใช่หนังมันมีความกลิ่นแปดศูนย์นะแล้วก็
ไอ้พวกมนุษย์มันเออมันเออ รู้
ผม
รู้
ผมไม่ได้ดูอะครับ อยากรู้ว่ามันเกี่ยวอะไรอะ
อ่ะมันเกี่ยวยังไงยังไงมั่ง
ก็ ก็เรื่องมันเกี่ยวกับตัวนางเอกเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าหนีเปิดเรื่องมามันก็หนีหนีคุณสามีสามีนี่ก็เป็นคนแบบรวยมากแบบฉลาดมากแล้วก็เหมือนหนีมาเพราะว่าเหมือนมีตัวสามีเนี่ยมีพฤติกรรมรุนแรงอะไรบางอย่างก็เลยหนี
อื
อ๋อ
มา
ม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรื่องก็มาบอกว่าสามีเธอตายแล้วเธอก็จะได้มรดกกลับไปที่บ้านที่เธอหนีมานั่นแหละ
อ๋อ
อืม
แต่แล้วก็หลังจากนั้นเหมือนว่าเธอก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมคนรอบตัวเธอหรืออะไรมันเหมือนกับว่าเหมือนสามีเธอยังอยู่ข้างตัวเธอเลย
อ๋
อื
แต่มองไม่เห็น
อ
ม
มันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
า
อ
อ่ามันก็
อืม
นี่คือพล็อตเรื่องคร่าว
เรื่องราวประมาณนี้
อา
คร่าวๆคร่าวๆมันก็
อืมแล้วที่ชอบทำไมชอบอ่ะ
ๆ ก็ดู
ก็รู้สึกว่าหนังมันอ่าเราอาจจะเป็นแฟนของลีวานเนลมาประมาณหนึ่งลีวานเนลก็คือเป็นเพื่อนกับเจมส์วานมาตั้งแต่ซอนะ
อื ม อืม อืม
แล้วเขาก็เคยทำ Insidious Insidious ภาคสามก็รู้สึกว่าอันนั้นยัง
คนเดียวกับอินซีแดงวะ
อ๋อ เดี๋ยว
ต่อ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 
พี่พี่ขัดอารมณ์เขาหมด
อินซีแดงนั้นไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปถึงหรือยังนะ
เออ ไปไปไปต่อเลยอ่ะ
โอ้ยแรง
รอรอรอต่อเลยรอต่อเลย
โอเคโอเคก็ก็ตอน Insidious สามก็รู้สึกว่าเออเขาเขางานเขาก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
เพราะแต่ว่าตอนที่เขาทำอัปเกรดเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูไปดู Invisible Man ก่อน
อืม อืม
รู้สึกว่าโอ้แม่งเก่งจริงว่ะอะไรเงี้ย
อืมผมดูอัปเกรด
อ่าแล้วผมมามาดูอัปเกรดทีหลังก็เลยพอมาดูอัปเกรดแล้วเออไม่แปลกที่ที่
อืม อืมอัปเกรดดี
ที่ไปเลือก
อืม
ทำ Invisible Man อะไรเงี้ยเออหนังก็มีความตื่นดูเอาสนุกก็ได้ดูเอาประเด็นก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม มีสไตล์
ใช่มีสไตล์
ระทึก
ที่สำคัญมีสไตล์
ชัดเจน ใช่
สไตล์มุมกล้องเขานะ
อืม อืม
ใช่ใช่
อา
อืม
ส่งอันนี้ส่งอะไรมา
<laughs> เปล่าครับ
คือไอ้คุณบิลลี่เนี่ยเวลาพูดอะไรนี่มันจะพยายามส่งเล่นมุกหรือว่ามันแบบ
เพราะว่าสาย
ผมสงสัยจริง
อ๋อสายตาเขา
อ๋อ
ๆเรื่องนี้ผมก็ดูผมก็
แบบเหมือนส่งอ่าอ่า
เออ
ผมดูทั้ง สอง เรื่องเลย อัป
อืม
อ่าเป็น
เกรดกับ Invisible Man
เป็นไงชอบไหมครับ
อืม
ชอบ ชอบทั้ง สอง เรื่อง
อ่า
สไตล์การทำ
อืม
ใช่ไหมเหมือนลีวาเนลอะ
หนังเขา น่ามีลายเซ็นนะ
ใช่ใช่เป็นคนที่มีลายเซ็นชัดเจนก็ก็ก็เขาเรียกว่าไงนะเขาเอาหนังเรื่องนี้มาเป็นเปิดจักรวาล
อืม
Dark Universe ใหม่นะ
อ่า
อืม
เอาจริงเห
ก็
ยัง ยัง
รอเนี่ย
ใช่
ไม่ตายเลยครับ จักรวาลนี้
ก็ก็ตายไปตอนทอมครูซ
ทอมครูซ
อ๋อ
ฟื้นจากอันนี้แหละ
เพราะว่าฟื้นจาก
<laughs>
ใช่ใช่ก็คิดว่าเออน่าสนใจมาทำแบบนี้อาจจะ work กว่า
อืมก็เลย
อาไม่ต้องใช้
อ่า
ประทับใจ
ทุนเยอะ
ใช่ใช่
ประทับใจ
แล้วก็มีกลิ่นแบบหนัง horror แปดสิบด้วยเลยผม
อืม
อา
ชอบอยู่แล้ว
ครับผม
โอเค
อืม
ประมาณนี้ครับ
ตอนนี้
อ่า และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ เอ่อ ที่จากพวกเราช่อง The ENT'SIDER นะครับมาสรุปเรื่องของสิ่งที่หนังที่ประทับใจในรอบปี
ครับ
ครับ
อา
มากที่สุดในปีนี้
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเทปหน้ามีสิ่งที่
เรียกได้ว่า
ตรงข้ามอ่ะ
อ่
ผิดหวังดีก
<chuckles>
า
ว่า ผิดหวัง
เป็นผิดหวัง
ผิดหวัง
ผิดหวังแล้วกัน
แต่แต่คนฟังแชร์ได้นะชอบปีนี้ชอบเรื่องไหน
เออ ชอบนะ
อา
ก็มาแชร์กันได้
เออ
เม้นบอกเราหน่อย
บอกได้
ครับ
ชอบ
เผื่อบางเรื่องเราพลาด
ชอบ New Mutant
ใช่ใช่
โอ้โฮ
ชอบ Tenet
อา
ครับ
ครับ
ชอบอะไรก็เขียนขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา
<laughs> เก่าเก่าอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> เอาอีกแล้ว
นะ
<laughs> อ่ะ ก็ เอ่อ เทปนี้ก็ประมาณนี้และติดตามกับพวกเราสี่คนอีกเทปหนึ่ง
ครับผม ได้
ครับ
นะครับอ่ะ
ได้เลยครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
ครั
บ
ครับ
ับ